สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย แต่คราวนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เพราะว่ามาแบบด่วนนะฮะเนื่องจากพี่ๆ Riot เขาส่งข้อมูลแบบ Exclusive มาให้เราครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวละครใหม่ฮะที่จะเปิดตัวในงานชิงแชมป์โลก VALORANT สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนี่เลยฮะซึ่งตัวละครดังกล่าวหลายๆคนที่ได้ผ่านหูผ่านตาก็น่าจะมีความชื่นชอบเธอเป็นพิเศษนะเนื่องจากหลายๆอย่างครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างแบบเฟี้ยวอ่ะเป็นตัวละครหญิงดูแล้วมีความแบบน่าเกรงขามน่ากลัวดูแล้วมีความแบบมีความเป็นหุ่นยนต์มีความเท่อยู่ในตัวเองเรียกได้ว่าครบสูตรฮะ ถ้าพูดถึงภาพแรกที่เรานึกถึงอะนะเราจะนึกถึงความเป็นบันนี่จากเกม The First Descendant ใช่ไหมที่มีความเป็นเครื่องจักรเหมือนกันแล้วก็มีความแบบเซ็กซี่ด้วยแต่อันเนี้ยความเซ็กซี่อาจจะลดลงไปหน่อยครับอาจจะมีความน่าเกรงขามเหมือนอย่างไวเปอร์แต่ถ้าเปรียบกับโปเกมอนนะฮะไวเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครธาตุพิษไงแต่สำหรับ VYSE เนี่ยเป็นไวเปอร์อีกเวอร์ชั่นหนึ่งฮะแต่เป็นเวอร์ชั่นธาตุเหล็กไงเป็นเครื่องจักรไงฮะเพราะฉะนั้นก็จะดูมีความอีกอารมณ์หนึ่งฮะแต่เชื่อเหลือเกินฮะว่าด้วยความเท่แบบนี้น่าจะมีผู้เล่น VALORANT หลายๆคนนะนะยกให้เป็น main ตัวใหม่ของตัวเองอย่างรวดเร็วแน่นอนฮะเนี่ยก็เสียเวลาแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครของเราเนี่ยตัวใหม่ของเกม VALORANT เนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างและอย่าลืมนะฮะในช่วงท้ายเรามีข้อมูล Exclusive จากฝั่งคนสร้างเลยฮะว่าจริงๆแรงบันดาลใจของตัวละครนี้มีที่มาจากอะไรบ้างไปฟังไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลจากปากทางฝั่ง Official เลยละกันฮะเขาบอกว่า VYSE เนี่ยเป็น Agent Sentinel ครับฉายาของเธอก็คือจอมบงการแห่งโลหะฮะ VYSE จะใช้โลหะเหลวเพื่อแยกกักดักจับและปลดอาวุธเหล่าศัตรูของเธอเธออาศัยเล่ห์เหลี่ยมการปั่นประสาทครับเพื่อฝังความกลัวแม้การกระทั่งแบบการเดินในสนามรบเนี่ยเอาไว้ในหัวของศัตรูครับเรียกได้ว่ามีความเล่นกับจิตวิทยาซะด้วยฮะซึ่ง skill ของเธอจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ผมจะเริ่มต้นจาก skill ที่เป็น skill แบบติดตัวก็แล้วกันคือไม่ต้องใช้เงินในการซื้อเป็น skill ที่ใครที่เล่น VALORANT จะรู้ครับว่าตัวละครทุกตัวจะสามารถใช้ได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าเวลาบางทีเราใช้ไปแล้วมันจะติด delay เท่านั้นเองฮะ skill นี้มีชื่อว่า Arc Rose ครับแปลเป็นไทยก็คือแบบกุหลาบที่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรทำนองนี้ฮะ Arc Rose เนี่ยจะเป็นการแบบติดตั้ง item บางอย่างครับเป็นรูปกุหลาบนี่แหละสัญลักษณ์กุหลาบเนี่ยติดเอาไว้ในพื้นที่บางอย่างครับแล้วมันจะซุกซ่อนเอาไว้เพื่อเวลากดใช้อีกทีหนึ่งฮะมันจะทำให้คู่ต่อสู้ที่หันไปมองเนี่ยนะฮะ สูญเสียการมองเห็น ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันก็เป็นแฟลชนั่นแหละฮะ แต่มันจะไม่เหมือนแฟลชของตัวละครอื่นนะ แฟลชของตัวละครอื่นเนี่ยจะเป็นการโยนออกไปใช่ไหมฮะ ใช้แล้วพุ่งทิศทางโยนนั่นโยนนี่ออกไปเหมือนกับระเบิด แต่ของเธอเนี่ยจะเป็นการแปะติดเอาไว้ในพื้นที่นั่นเองครับ skill ต่อมาครับใช้ชื่อว่า Shear ครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือการเฉือนนะ skill นี้จะเป็นการวางเส้นใยโลหะเหลวครับติดตั้งซุกซ่อนเอาไว้ฮะเมื่อศัตรูเดินผ่านเนี่ยไอ้ตัวนี้ครับมันจะโผล่ขึ้นมาเฉือนขึ้นมาจากบนพื้นครับและกั้นศัตรูเอาไว้ครับลักษณะคล้ายๆการวางกำแพงของเซสครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องให้ศัตรูเดินผ่านก่อนนะและก็คือเราจะไม่สามารถยกตัวศัตรูหรือว่ายกตัวเพื่อนเรายกตัวเราเองขึ้นไปยิงอะไรทำนองนั้นได้แต่ไอ้ skill เนี้ยจะมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานก็คือแยกศัตรูออกจากกันนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นแยกออกจากกลุ่มหรือว่าแยกแบบเดียวกั้นออกไปโดนยิงโดนอะไรก็ว่าไปฮะแบ่งแยกแล้วค่อยจัดการนะข้อดีของ skill นี้คือมันจะไม่สามารถทำลายทิ้งได้เหมือนกับกำแพงของเซสนั่นเองฮะมันจะไม่สามารถทะลุผ่านได้เหมือนกับกำแพงไฟของฟีนิกซ์ด้วยนะฮะจะต้องรอให้ผลของ skill นี้หมดไปกำแพงเหล็กถึงจะหายไปก็ไปหาเอาไปใช้กันตามแบบวัตถุประสงค์ของทีมก็แล้วกันนะ skill ต่อมาครับจะเป็น skill ที่ซื้อมาใช้เช่นเดียวกันกับ skill Shear นะฮะนั่นก็คือ skill Razor Vine ฮะใครที่ฟังจากชื่อเนี่ยน่าจะรู้เลยว่าเป็น skill อะไร Razor Vine นี่ก็คือเถาวัลย์ที่เต็มไปด้วยความแหลมคมฮะถ้าไม่ได้ตั้งปุ่มอะไรไว้มันจะอยู่ที่ตัว C นั่นเองครับจะเป็นการโยนออกไปครับใครที่เล่น Killjoy จะรู้ว่ามันเหมือนการโยนระเบิดของ Killjoy ออกไปเลยนะฮะแถมซื้อไว้ได้สองโอฟอีกต่างหากคือใช้ได้สองครั้งนั่นเองฮะแถมเวลาใช้แล้วอ่าเรายังไม่กดใช้ใช่ไหมสามารถเก็บมาใช้ใหม่ได้อีกต่างหากทีนี้มาดูการทำงานของมันดีกว่าว่าจะมีประสิทธิภาพประมาณไหน skill นี้ครับจะเป็นการกดโยนปล่อยออกไปฮะแล้วกดใช้อีกครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ที่พื้นนะฮะคือถ้าเรายังไม่ใช้เนี่ยไอตัว skill เนี้ยมันจะซ่อนอยู่ฮะในลักษณะของล่องหนอยู่นะฮะแต่เมื่อเรากดใช้งานแล้วอ่ะมันจะเป็นการปล่อยหนามกุหลาบเหล็กออกมากลางอาณาเขตโอ้ขนาดกว้างไหมถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะฮะส่วนความสามารถของมันก็ตรงตัวเลยใครที่เดินผ่านเนี่ยมันจะเฉือนนะยิ่งเดินมันจะยิ่งบาดเท้าครับศัตรูที่เดินมาเหยียบอ่ะจะถูกแบบลด เอช พี ครับทุกครั้งที่เดินเหยียบมันนั่นเองนะฮะเข้าใจง่ายดีนะ skill นี้ ส่วนอีก skill ละหนึ่งครับที่เป็นเขาเรียกว่า skill ulti นะมีชื่อว่า Steel Garden ครับ Garden นี่คือแบบสวนเขาเรียกว่าปกติมันจะเป็นสวนอ่าสวนหย่อมสวนที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นสวนที่เป็นเหล็กฮะ skill เนี้ยค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายเว้ยมันจะเป็นการติดตั้งพุ่มหนามโลหะเหลวครับพอกดใช้ออกไปเนี่ยมันจะเป็นการแตกกระจายออกจากตัวผู้ใช้งานครับในรูปลักษณะของรูปคลื่นหนามโลหะนะหลังจากที่ปล่อยออกไปคู่หนึ่งเนี่ยมันจะไปแบบว่าดึงอาวุธของศัตรูอะทำให้ไม่สามารถยิงได้อะเออแจ๋วดีนะน่าจะเป็น skill ที่แบบใช้พลิกเกมได้ดีพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรุกหรือว่าฝ่ายรับเนี่ยและดูดิดูพื้นที่ของมันดิกว้างขนาดไหนกว้างครับสมมุติกว้างแบบไซส์เต็มไซส์หนึ่งอ่ะเกือบคิดว่าเกือบจะเต็มไซส์หรือว่าอาจจะเต็มไซส์หนึ่งไปเลยนะฮะดูจากรูปตัวนี้โคตรโหดเนี่ยพอศัตรูโดนก็จะยิงไม่ได้ครับอาวุธหลักยิงไม่ได้นะยิงได้แค่ปืนสั้นเท่านั้นเองครับ เนี่ยครับประมาณนี้แล้วกัน skill ของตัวใหม่ VYSE แม่สาวผู้ใช้หนามกุหลาบเหล็ก ทีนี้มาฟังจากปากของคุณเควินไมเออร์ครับนักออกแบบที่เป็นคนออกแบบตัวละครนี้โดยตรงก็แล้วกันนะคือทางฝั่งพี่ๆ Riot ไทยเขาบอกว่าเฮ้ยคำตอบทั้งหมดเนี่ยมาจากปากพี่เควินคนนี้เลยนะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยแบบตัวละครมันโกงเกินไปเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยนะให้ไปโทษพี่คนนี้ได้เลยนะหยอกหยอกครับอย่าไปโทษกันเลยฮะมาฟังแกพูดดีกว่าแกบอกว่าชุด skill ของ VYSE เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากแต่จะขาดเครื่องมือการสอดแนมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจุดเด่นของ Sentinel ครับซึ่งเป็นตัว meta ปัจจุบันเขาก็หวังว่าเธอจะเป็นตัวละครที่มาคุมพื้นที่การเล่นได้ดีเยี่ยมและสามารถรับมือกับศัตรูหลายๆคนได้พร้อมกันแฟลชของเธอจะมีประสิทธิภาพขึ้นเมื่อติดตั้งไว้ก่อนล่วงหน้าดังนั้นผู้เล่นอาจจะต้องตัดสินใจและสื่อสารกันล่วงหน้าตอนต้นรอบนะว่าจะเล่นยังไงคุมพื้นที่ยังไงผู้เล่น VYSE เนี่ยต้องกล้าที่จะเล่นแบบไม่ใช่เล่นโกงเกมนะเขาเรียกว่าเล่นแบบ dirty อ่ะเล่นเกมจิตวิทยาเนื่องจากเธอจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเปิดมุมการต่อสู้ด้วยแฟลชของเธออ่าเธอว่าอย่างนั้นทีนี้มันก็เกิดข้อคำถามฮะว่าบอกว่าเอ้ยเป้าหมายและแรงบันดาลใจของตัวละครนี้ ทำขึ้นมาทำไมครับพี่อะไรประมาณนี้แล้วกันฮะเขาก็บอกว่า เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามก่อนฮะว่ามันจะตอบโจทย์ gameplay ของ Sentinel แบบไหนกันนะที่แบบสร้างขึ้นมาแล้วจะรับมือ Duelist ได้ดีที่สุด ซึ่งอย่างที่เราทราบครับ Duelist สมัยนี้มันจะมี skill ในการเข้าทำ skill ในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างดีพอสมควร ปกติอะ Sentinel เขาก็จะรับมือ Duelist ไม่ค่อยได้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรับที่ดีนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะเขาก็จะเล่นแบบเน้นถ่วงเวลาและให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยเป็นหลัก มันจะมีไหมตัวละครที่สามารถสู้ได้อะยิงสู้ได้ใช้ skill สู้ได้อะสามารถลงโทษผู้เล่นที่ดุดันแบบบุกเข้ามาโถมเข้ามาแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง เขาเริ่มต้นจากการออกแบบท่า Shear ก่อนครับ ช่วงแรกก็คือไอ้ที่ท่าที่มันเป็นกำแพงเฉือนขึ้นมานะฮะ เพื่อกันแบบไม่ให้ Duelist เนี่ยกลับไปรวมทีมกับเพื่อนได้หรือว่ามาถึงปุ๊บโดนแบบจัดการก่อนเลยอะไรทำนองนี้ฮะ เริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วก็ทำการต่อยอดเพิ่ม skill ใหม่ๆออกขึ้นมา ให้มันเป็นเขาเรียกว่าตัวละครที่ support การเล่นเป็นทีมมากขึ้น และในระหว่างการพัฒนาครับ เรามักจินตนาการชุด skill ของ VYSE ให้เหมือนกับใยแมงมุมฮะซึ่งปล่อยให้ผู้เล่นเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ได้ แต่เดี๋ยวค่อยลงมือจัดการสังหารกับคนที่ติดกับดักทีหลัง เมื่อแยกผู้เล่นออกมาจากกลุ่มได้สำเร็จนะฮะ VYSE ต้องการเครื่องมือในการใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานั้น เหมือนกับหมัดหนึ่งสองอ่ะเขาว่าอย่างนี้นะสำหรับการลงโทษคนที่เล่นแบบไม่คิดหน้าคิดหลังครับ จากนั้น skill Flash ที่เรียกว่า Arc Rose ครับถูกออกแบบขึ้นมาภายใต้กรอบความคิดที่แบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้จัดการคนที่แบบมาติดกับดักอ่ะเพื่อให้ VYSE สามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่เธอสามารถสร้างขึ้นเองได้ โดยแบบที่ Sentinel คนอื่นๆทำไม่ได้ ก็ถามว่าเอ้ยแล้วมันมีปัญหาจากในการทำงานดีไซน์ไหม พี่เควินแกก็บอกว่าในตอนแรกครับ VYSE ไม่สามารถปล่อยแฟลชทะลุกำแพงได้ และ Razor Wire เนี่ยก็เป็น skill ที่ติดตั้งและทำงานโดยอัตโนมัติ คล้ายๆกับ skill trademark ของ Chamber นะฮะ หรือ Alarm Bot ของ Killjoy ครับ แม้ความสามารถในการตั้งรับของเธอจะมีประสิทธิภาพสูง แต่มันก็ดีแค่ตั้งรับไง แกว่าอย่างนี้เพราะว่ามัน control ไม่ได้ไง เป็นวางไว้เหมือนกับดัก เธอขาดความสามารถในการบุกโจมตีอย่างหนักครับ จนส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพโดยรวมของเธอตลอดทั้ง map แม้ว่าโดยทั่วไปอ่ะ จริงๆอ่ะ Sentinel อ่ะเขาเน้นบทบาทที่เป็นตัวรับมากกว่าตัวรุกอยู่แล้ว แต่วิธีการปรับแบบใหม่ครับให้เธอสามารถกดใช้งาน skill ต่างๆ เช่น Razor Wire ได้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะทำให้มีความแบบยืดหยุ่นในการเล่นมากขึ้น ช่วยทีมในตอนรุกได้มากขึ้นครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เออทีเนี้ยแกพูดออกมาน่าสนใจครับ คือ skill Flash เนี่ย Flash ของเธอติดตั้งเนี่ย สามารถติดตั้งแบบทะลุกำแพงได้นะ คือไม่จำเป็นต้องไปแบบว่าไปแบบอยู่ฝั่งที่จะใช้แฟลชอย่างเดียวอ่ะ สามารถส่งทะลุกำแพงได้ทำให้เธอมีตัวเลือกและเครื่องมือในการเล่น เวลาเราเล่นแบบยึดพื้นที่ มากขึ้นกว่าเดิมฮะ ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าตัวละคร Sentinel ตัวนี้จะมีผลเขาเรียกว่ามีแบบ Impact ต่อการเล่นขนาดไหน แต่ทางแวดวงเชื่อเหลือเกินนะว่า Riot Games เขาทำตัวละคร balance อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็ออกมาเนี่ยน่าจะดีครับ ไม่ โอ พี แน่นอนครับ confirm